พีมจะพาเพื่อนๆไปเก็บไข่กันนะคะเอามาอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดไปด้วยกันไปด้วยกันอ่ะเร็วๆๆเร็วๆๆเร็วอ่ะเร็วเร็วเพื่อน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 เเดี๋ยวนี้เราจะพาไปเก็บไข่กันนะคะอ่ะแต่เม้นนะคะอ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งพูดมันมน่ารักมากเลยค่ะหนูก็เลยอยากเก็บอ่าวันนี้เราจะพาไปเก็บไข่พูดดิ

拜拜。 ทำไมแม่ไม่เอาประตูตรงนู้นด้วยอ่ะคุณไปมาทางนี้ค่ามาฮะมาแม่แต่อีกตัวนึงมันยังไม่กินพ่าก็มามาดิมาทนี้กินมาเลยแม่นี่เข้ามา,มาิเขนะเลยไม่เปกัดม,มันเคยจีบพ่อเข้าไปด้วย อุ sociedad, um, uma, um. Aha, USA, ้มแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุม่อย่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มอ่อุ้มแหอ้มอุ้ม่อย่อุ้มแม่ออออมอย่าุิ้งตัวดใครจะไปอุ่อ้อ่อ่ออ่อ่อ่่อ่่ จิ้ขอไข่หน่อยจานะยาพี่จิงขอไข่หน่อยจริงพี่ขอไข่อ้าจ้าจ้า้าจ้าจ่าจ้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 ่จาจเา้าจ้าจ้าจ้า้าจ้าน้้าม้าจ้บ้าจ้ห้าจ้า้า้าน้ ก็พอดีทิ้งแตกหมดเนี่ยเอาวางแดงแตกเลยเนี่ยอย่าวางแรงเกินไปเบาเบาๆน้ำแี่มันน้ำแตกเลยน้ำฉี่น้ำไก่ไข่แม่แม่ไม่กดัดไม่กัดเบาเบาลูกเบาเบานเพื่อนไม่แกล้งน้องพี่ลูกมไม่แกล้งพี่เขาโอ้ไปอ่ะหยิบมาเย้เก็บเต็จแล้วนะคะบายบายนะ พี่อะพี่กลัวไปเองเปล่าน้องไม่ทำอะไรเลยอ่ะได้แล้วอ่ะมาโชว์หน่อยได้แล้วนะคะค่ะอ่าพูดว่าเป็นยังไงบ้างเข้าไปเอามาเป็นไงบ้างครับน่ากลัวไหนมองกล้องหน่อยเป็นยังไงบ้างลูกน่ากลัวเราได้มาหลายฟองเลยวันนี้เหมือนบ้านผีสิงเลยค่ะเหมือนบ้านผีสิงทำเมนูอะไรคะทำเมนูอะไรคะวันนี้อ่ะไปไหนลูกนู่นเราไปเก็บนู่นลูกเอาไปเก็บนนู่ Ah bye bye